สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูงานประกอบกันนะครับ กล่องนี้เป็นงานสินค้าตัวอย่างนะฮะที่ส่งมาจากเพจ pudam นะครับ ใครดูคลิปแล้วสนใจนะครับ ก็ไปติดต่อสอบถามที่เพจ pudam ดูนะฮะ ในการประกอบตัวนี้นะครับ ผมเริ่มประกอบชิ้นส่วน part ฐานก่อนนะครับ เนื่องจากตอนที่เช็คแผงเนี่ยแผงมันใหญ่มากนะครับ และมีแผงขนาดประมาณแบบนี้นะครับ อยู่ประมาณ ห้า แผง หก แผงได้นะครับ พอเคลียร์แผงที่มันมีขนาดใหญ่เกะกะแบบนี้ได้นะครับ มันก็เพิ่มพื้นที่ทำงานบนโต๊ะได้นะครับ ผมแนะนำให้ประกอบฐานก่อนจะดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือแผงอยู่แค่นี้เอง เป็นแผงของหุ่น การประกอบหุ่นนะครับ แผงน้อยนะครับ ดูอย่างเงี้ยแผงน้อยมากนะครับ คิดว่าจะช่วยให้ประกอบเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะแยกคู่มือนะฮะมาเป็นสองเล่มแบบนี้ เล่มนี้นะครับคือเล่มที่เป็นการประกอบฐาน เล่มนี้คือเล่มที่เป็นการประกอบตัวหุ่นนะฮะ เล่มของการประกอบฐานเนี่ยนะครับก็ขั้นตอนไม่เยอะนะครับ ข้างในก็จะมีอธิบายว่ามีชิ้นส่วนอะไรมาบ้างนะครับ มีเป็นพวกแผงวงจร มีเป็นสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมงงอยู่นิดนึงนะครับ ตอนแรกเขาไม่ได้บอกนะว่ามันต้องไปทำยังไงกับตัวชิ้นส่วนพวกนี้ อันนี้มันเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นระบบไร้สายนะครับ การประกอบไฟที่เป็นในส่วนของฐานเนี่ยจะไม่มีสายเลยนะครับ จะมีเป็นแค่สายที่มัน ผมเดาผมผมไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไร มันเป็นสายที่สำหรับเดินไว้ปล่อยสัญญาณไวเลสอะนะครับ ก็ใช้กับพวกไฟพวกนี้นะครับ ไฟพวกนี้มันจะไม่ได้มาเป็นดวงแบบนี้นะครับ มันจะมาเป็นแผงเลยนะฮะ ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกับแผงพวกนี้ เพราะว่าเหมือนในคู่มือเนี่ยไม่ได้บอกละเอียดนะครับว่าเอามันต้องมาตัดเป็นชิ้นนะครับ ตัดแยกเป็นดวงๆอะไรแบบนี้ มันจะมาเป็นแผงแบบนี้ ก็งงอยู่พักหนึ่งว่า เอ๊ะ เราต้องทำยังไง ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะทำผิดวิธีแล้ว คือก็ลองวัดใจดูว่า อ่ะ เดี๋ยวตัดมาเป็นดวงแล้วก็ค่อยๆใส่ไปตามจุดที่เขาบอกในคู่มือแล้วกันนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ได้นะครับ ก็คือตัดเป็นดวงๆนะแล้วก็ใส่ไปตามจุดที่เขาบอกไว้ในแผงนะฮะ แล้วก็มันจะมีเป็นพวกเอ่อสติ๊กเกอร์นะครับ นี่เป็นสติ๊กเกอร์มานะครับ สติ๊กเกอร์นี่คือยับมาแบบนี้เลย นะครับ ยับมาแต่เริ่มเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็จะมีเป็นพวกดีคอน้ำนะครับ นี่แบบนี้ นะฮะ ให้มาสามแผ่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฐานนะครับนี่สำหรับฐานนะครับ ผมเลือกจ่ายไฟด้วยหม้อแปลงนะครับเอ่อลองใช้เอ่อมันมีสองแบบนะครับ เป็นจ่ายไฟด้วยหม้อแปลงกับจ่ายไฟด้วยถ่านนะครับ ถ่าน สอง เอ สาม ก้อน ผมรู้สึกว่าไอ้ถ่านเนี่ยนะครับมาไฟไม่แรงนะฮะ ใช้เป็นแบบหม้อแปลงเนี่ยรู้สึกไฟจะแรงและสวยกว่า เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูสายของหม้อแปลงนะครับจะอยู่ใต้ฐานตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ ก็วิธีเปิดนะครับ จะมีเป็นสวิตช์นะฮะ ตอนเราประกอบเนี่ยเราจะรู้ว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะครับ ก็เปิด ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่สองจุดนะครับ สวิตช์เปิดจ่ายไฟนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดระบบไฟนะฮะ จะเห็นว่าไฟสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ข้างใต้ฐานเนี่ยมันจะมีเป็นเส้น ผมเข้าใจว่ามันเป็นเส้นปล่อยปล่อยสัญญาณไวเลสหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องเอ่อเทคนิคสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาตัวชิ้นไฟ แอล อี ดี เนี่ยนะครับไปวางตามจุดที่มันใกล้ตัวสายที่มันปล่อยสัญญาณเนี่ย มันจะทำให้ไฟมันติดขึ้นมานะครับเนี่ย เนี่ย ทั้งกำเลยนะฮะในกล้องเดี๋ยวผมซูมให้ดูดีกว่า อันนี้นะครับเป็นไฟนะครับไม่ได้ต่อสายสัญญาณนะครับนี่เห็นไหมมันมีไฟขึ้นมานะครับ เนื่องจากมันรับสัญญาณจากตัวสายที่มันเดินอยู่ใต้ฐานนะครับเนี่ยแต่ว่าเวลาเราออกจากตัวสัญญาณเนี่ยมันก็จะดับ เนี่ยดับแต่ว่าพอเอาเข้ามาใกล้นะครับ ก็จะติดเหมือนเดิม นี่นะครับก็เป็นลูกเล่นที่ดีนะ ผมว่าฐานเนี่ยคือดีเลยแหละ เป็นลูกเล่นที่ดีคือผมชอบมากฐานที่มันไม่ต้องใช้ใช้พวกฐานอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเล่นได้เต็มที่มากกว่า นะฮะนี่ เนี่ยนะครับแล้วก็กด ก็จะมีเป็น step นะครับเนี่ยเป็นไฟวิ่ง เห็นไหม อันนี้เป็นหมุนหมุนหมุนนะครับแล้วเป็นไฟวิ่งไอ้ไฟพวกนี้นะครับมันจะมีติดที่ตัวหุ่นด้วยนะครับ เวลาเราเอาตัวหุ่นมายืนเนี่ยไฟมันก็จะขึ้นนะแต่ว่าต้องยืนบนฐานนะครับเนี่ยมันจะมีจุดอื่นด้วยนะมีตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหม ก็ฝังฝังเป็น แอล อี ดี เข้าไปนะครับที่เป็นระบบไร้สาย ลูกเล่นเข้าท่าดีมากเลยสวย นี่นะครับสวยงามแล้วก็อีก step หนึ่งเป็นแบบนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมีกี่ step เปิดหนึ่งสอง เป็นวิ่งใช่ไหมสาม อันนี้ step อ๋อเป็น step ติด หรี่แล้วก็ค่อยๆขึ้นมานะครับแบบนี้นะฮะลูกเล่นของไฟนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีแผงที่ผมไม่ได้ออกมาใช้นะครับคือแผงตัว โอ นะครับนี่มันเป็นตัวเล็กๆน้อยๆอ่ะผมขี้เกียจเอามาประกอบนะครับแต่ว่าจะพูดถึงให้ดูแล้วกันนะฮะก็จะเป็นแผงตัว โอ ใช่ไหมมันจะใช้เป็นเล่นกับพวกฐานอันนี้ผมเรียกว่าฐานซ่อมหรือว่าฐานจอดหุ่นแล้วกันนะครับมันจะเป็นตัวอย่างเงี้ยนะครับนี่เวลาเล่นเขาก็จะมีสายแบบเหมือนอยู่ในอวกาศนะเห็นไหมสายล็อกหรือว่าสายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ใช้แต่งนะครับเป็นพ็อปแต่งพวกฐานซ่อมฐานจอดหุ่นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือแผงตัว โอ นะฮะพวกที่เขาเซียนๆเขาอาจจะไปทำสีนะครับทำ detail นะครับแต่ผมตาไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ฝีมือไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของที่เอาไว้อ่า เป็นติดอาวุธอะนะครับเป็นแผงที่เขาติดอาวุธอะไรพวกนี้นะครับคือแผงตัวนี้นะครับเป็นแผงตัว N นะครับแผงตัว N อันนี้นะครับเป็นตัวขาอะแดปเตอร์นะครับเอาไว้ติดพวก part อาวุธต่างๆเข้ากับตัวฐานนะฮะแล้วก็จะเป็นแผงเป็นพวกนี้นะครับเป็นอ่าเป็นฐานใสนะครับเป็นตัว Action Base ใสแบบนี้นะครับเนี่ย เอาไว้ติดพวก part อาวุธต่างๆนะครับเนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วมันจัด action ยากในการถ่ายรูปอะนะครับก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็เอามาให้ดูนะครับประมาณนี้ฮะในส่วนคู่มือการประกอบนะครับหน้าปกเป็นแบบนี้นะฮะหน้าปกมันอาจจะดูยับยับนิดนึงนะครับมันเปียกน้ำนะฮะตอนติด decal นะครับเนื้อหาข้างในนะครับก็จะบอกว่ามีแผงอะไรบ้างนะครับสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมน่าจะยังไม่ได้บอกนะครับอันนี้คือการประกอบหัวนะครับมันจะมีเป็นหัวมาให้สองแบบนะครับนี่สามารถประกอบได้ทั้งสองแบบเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีบอกแผงด้วยนะครับว่าเราใช้แผงอะไรในการประกอบบ้างนะครับแล้วก็บอกสีของแผงด้วยนะครับเป็น เอ หนึ่ง นะครับเป็นสีทองนะครับเป็นโกนะครับเบอร์ L นะครับเป็นสีขาวนะครับ คิว หนึ่ง เป็นสีชมพูอะไรแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะฮะก็จะบอกว่าใช้จุดไหนนะครับใช้ชิ้นส่วนไหนจากในแผงมาประกอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะฮะ step ที่หนึ่งนะครับเริ่มจากการประกอบหัวนะครับกล่องนี้เนี่ยนะครับเขาให้หัวมาสองแบบนะครับสามารถประกอบได้สองชิ้นเลยนะฮะสองแบบนะฮะแล้วก็การประกอบหัวแบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับคือขั้นตอนแรกนะครับมันจะสามารถเลือกไฟ แอล อี ดี นะครับใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกสติ๊กเกอร์ติดนะครับเป็นสีน้ำเงินสีเขียวนะครับหรือว่าเป็นไฟ แอล อี ดี Wireless นะครับสีเขียวสีน้ำเงินนะฮะใส่เข้าไปนะครับพยายามใส่ให้มันฟิตๆนะครับแล้วก็ให้ตรงหลอดไฟเนี่ยนะครับมาทางด้านหน้านะครับเวลาเราเปิดระบบไฟเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆนะครับแล้วก็ ขั้นตอน หัวอีกแบบหนึ่งนะครับคือหัวแบบนี้นี่นะครับหัวแบบนี้เนี่ยนะครับอของผมเนี่ยนะครับที่เป็นกล่อง demo เนี่ยมีปัญหาอยู่นิดนึงคือมันจะค่อนข้างหลุดง่ายนะครับในส่วนของตรงหน้าผากนะครับตรงช่วงหน้าผากตรงนี้เวลาไปสะกิดนิดนึงนะครับมันจะหลุดแล้วเนี่ยมันไม่ฟิตนะฮะเนี่ยเข้าเข้าได้ไม่สุดนะครับก็ติดปัญหาอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเข้ากับระบบไฟของตัวตัวฐานเนี่ยนะครับมันจะสามารถเ, เปิดไฟได้ที่ลูกตานะครับแต่ว่าต้องอย่างที่ผมบอกว่าให้หันองศาของ แอล อี ดี ให้ดีๆนะครับไม่งั้นมันอาจจะมองไม่เห็นเห็นไหมเห็นไฟอยู่ข้างใน ใต้เบ้าคอเนี่ยนะครับมันน่าจะเอียงแล้วนะครับก็เลยมองไม่เห็นนะฮะก็เลือกติดเอาละกันสำหรับตัวส่วนหัวนะว่าเลือกหัวแบบนี้นะครับหรือว่าจะชอบหัวแบบนี้นะครับผมติดกับตัวหุ่นไว้เป็นหัวอีกแบบหนึ่งนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะการประกอบนะครับไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะครับจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับในส่วนของกล่อง demo นะครับเป็นขั้นตอนที่ห้านะครับเป็นการประกอบชิ้นส่วนขานะครับช่วงต้นขาไอจุดเนี้ยผมเขียนว่าแน่นนะครับคือมันเป็นจุดที่เป็นเสียบตรงนี้เข้าไปเห็นไหมสีแดงๆเนี่ยเสียบเข้าไปที่ต้นขานะครับมันจะแน่นมากผมใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์หยาบนะครับก็ถูถูตรงแกนตรงนี้ตรงสีแดงเนี่ยถูเข้าไปแล้วก็เก็บด้วยเบอร์ละเอียดนะครับถ้าไม่ถูเนี่ยมันจะฟิตเกินไปนะครับมันเสี่ยงที่อาจจะฉีกนะครับหรือว่าหักได้นะครับก็คือเป็นในส่วนของตรงต้นขาตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ขนาดว่า ผมทำไปบ้างแล้วนะยังมียังทิ้ง ยังทิ้งปัญหาไว้นะครับแต่ว่าก็อันนี้ก็คือยังยังหมุนได้นะ อันนี้คือฟิตฟิตไปนิดนึงนะครับ อุ้ย เนี่ยนะครับก็แนะนำให้ทำนะถ้าเกิดใครเวลายัดแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันตึงมือนะครับหรือฝืดเกินไปเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ทำตามที่ผมบอกนะฮะในการประกอบตัวหุ่นนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับชิ้นส่วนไม่ได้เยอะมากนะครับ ตัวหุ่นเพียวๆเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวหุ่นที่ค่อนข้างโล่งนะถ้าไม่ติดพวก decal หรือว่าไม่ตัดเส้นเนี่ยผมว่ามันโล่งไปนิดนึงตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็มีการตัดเส้นไปนะครับตัดเส้นเนี่ยบางจุดผมรู้สึกว่าเวลาเราลงพวก panel line นะครับผมใช้เป็น panel line ของของคนไทยนะครับโอเลออนใช้เป็นตัวสูตรน้ำนะครับมันสะดวกดีในแง่ของไม่กัดพลาสติกนะครับผมค่อนข้างจะใช้บ่อยหลังจากนี้นะฮะเพราะว่ามันไม่ต้องกังวลเรื่องพลาสติกแตกนะครับ ผมใช้ตัวนี้เนี่ยตัดเส้นนะครับของตัวนี้นะนะฮะแต่ว่า detail ของตัวหุ่นเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ในหลายๆจุดนะครับที่ detail มันมีแต่ว่ามันตื้นต้องใช้มีดย้ำลายนะครับมีดย้ำลายผมก็น่าจะเคยรีวิวไปแล้วมั้งเป็นของดิสเปียแต่ว่าผมลองไปดูใน Shopee อ่ะมันไม่มีรุ่นนี้แล้วมั้งต้องต้องลองไปหาดูนะครับซื้อไว้ติดบ้านนะครับมันจะช่วยให้เราตัดเส้นได้คมๆนะครับช่วยย้ำลายให้ detail มันมันลึกขึ้นนะครับตัวหุ่นอ่ะมันมี detail มาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ลึกบางบางจุดที่เราตัดเส้นไปเนี่ยพอเราเช็ดเช็ดพวก panel line ออกเนี่ยนะครับมันจะหลุดไปด้วยนะครับดังนั้นย้ำลายด้วยจะดีกว่านะครับแล้วก็จะมีการติด decal นะครับตามตัวเพื่อให้มันมี detail ของสีสันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการทำสีนะครับผมทำสีไปนิดหน่อยจุดที่ผมรู้สึกว่าอยากให้มันเด่นขึ้นคือตรงช่วงนี้ที่สีเป็นเงาๆเนี้ยทำให้มันดูเป็นสีโลหะนะครับมันก็จะช่วยให้ตัวหุ่นมันมี detail ที่สวยงามมากขึ้นแล้วก็ตรงหน้าอกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับตัวหุ่นเนี่ยยังสามารถแกะออกไปทำสีโครงได้นะหลังจากนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของจุดขยับนะครับผมทำแค่ในส่วนของต้นขานะจุดอื่นผมก็ปล่อยแบบเป็น basic ของตัวงานเลยนะครับมันก็จะค่อนข้างจะ ค่อนข้างฟิตถือว่าฟิตนะนะฮะก็ขยับอะไรก็ต้องระวังนิดหนึ่งในส่วนของแขนอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกข้อต่อข้อพับต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาจุดที่มีปัญหาอีกจุดหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของมือนะครับมือที่ถืออาวุธเนี่ยนะครับชิ้นส่วนมือที่ประกอบเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะมันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับถ้าจะถืออะไรแนะนำให้กาวช่วยจะดีกว่านะครับอย่างมือที่ถือปืนเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมือก็จะหลุดเนี่ยหลุดเป็นชิ้นแล้วอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเกิดจะทำมือที่ถืออาวุธหรืออะไรเงี้ยผมว่ากาวไปเลยดีกว่าน่าจะสะดวกกว่าเพราะว่ามันหลุดง่ายนิดนึงแล้วก็จะมีในส่วนของ part อืม part อาวุธนะครับในส่วนของข้อมือไอ้ตรงท่อนแขนตรงนี้มันสามารถปรับปรับตรงนี้ได้นะครับปรับให้มันมีเขี้ยวออกมานี่สามารถเลื่อนได้นะครับก็ติดเป็นแบบนี้ได้ ผมตอนรีวิวนี่ถ้าเกิดชิ้นไหนหลุดก็คือหลุดเนาะนะครับก็เห็นกันจะๆตัวเนี้ยชิ้นส่วน part ไม่ค่อยไม่ค่อยจะแน่นสักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเกิดเทียบกับงานอย่าง Thunderbolt นี่ก็คนละเรื่องเลยนะครับรวมไปถึงดีไซน์ด้วยนะครับหุ่นยุคนี้มันดีไซน์ประมาณนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเนี่ยอาวุธติดได้ได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงตรงนี้นะครับมีเป็นระบบไฟด้วยถ้าเกิดเอาตัวเดี๋ยวก่อนนะ เอา Thunderbolt ทำไมมาอยู่นี่ถ้าเกิดเอาตัวฐานมามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะมีไฟขึ้นมาเห็นไหมไฟขึ้นเลย พอห่างก็ไฟดับพอใกล้ๆก็ไฟขึ้น เนี่ยนะครับก็จะเป็นลูกเล่นของเขานะครับที่ใส่ แอล อี ดี ไว้ตามตัวไว้ยืนยืนกับฐานเนี่ยก็จะเห็นไฟขึ้นมานะครับการงอแขนงอขาอะไรต่างๆก็ ทำได้ประมาณหนึ่งนะฮะนี่ เนี่ยก็งอขาได้แต่ก็จะติด detail แล้ว เนี่ยได้ประมาณนี้นะครับ จัดท่าได้ต้องจัดท่าดีๆอ่ะต้องไปดูลุงเดย์นะผมแนะนำให้ไปดูลุงเดย์ถ้าเกิดจัดท่าเวอร์เวอร์อลังการอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็งอได้ประมาณหนึ่งแต่ต้องระวังนิดนึงเนี่ยประมาณนี้นะผมก็จัดท่า กลัวจะรีวิวไม่จบกลัวจะหักซะก่อนระวังนะครับตัวนี้ไม่มีโครงเหล็กนะฮะไม่มีโครงเหล็กเป็นพลาสติกทั้งตัวเลย นี่ อ่ะนี่ในส่วนของจุดขยับนะครับเดี๋ยวดูแพ็คหลังต่ออันนี้คือในส่วน backpack ของเขานะครับมันสามารถแยกชิ้นส่วนนะครับเพื่อปรับองศาในการติดได้นะครับก็คือติดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับต้องถอดชิ้นนี้ออกนะครับเนี่ยต้องถอดชิ้นนี้แต่ว่ามันก็ถอดยากอยู่นิดนึงคือถอดตรงนี้ออกนะครับมาติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะสามารถเซตได้ท่าประมาณอย่างนี้นะครับทำให้ดูคร่าวๆเนาะแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับสามารถแยกชิ้นออกมาอย่างนี้ได้นะครับแยกชิ้น part ออกมาทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีเป็นดาบนะครับดาบเนี่ยจะฝัง แอล อี ดี เข้าไปที่ด้ามดาบด้วยนะครับเวลาเปิดไฟนะครับเวลาอยู่กับฐานเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นแต่ว่าไฟขึ้น น้อยมากนะครับเนี่ยขึ้นตรงโคนๆเห็นไหมตรงโคนดาบตรงเนี้ย ต้องปิดไฟจัดไฟดีๆถึงจะเห็นนะครับเนี่ย อ่ะนี่เอาออกมาก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมไฟไม่ขึ้นแต่ว่าพอเข้าใกล้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขึ้นนะครับประมาณอย่างนี้ในส่วนของแพ็คหลังของเขานะฮะแล้วก็เอ่อ นี่นะครับสามารถติดเข้าไปที่ด้านหลังของตัวหุ่นได้นะครับเขาจะมีเป็นตัวรับอยู่ตัวอะแดปเตอร์รับอยู่นะครับเวลาติดก็ติดเข้าไปอย่างนี้ ตัวหุ่นถ้าเกิดจะจัดท่าอลังการนะครับในการยืนกับแพ็คหลัง backpack อะไรอย่างเงี้ยต้องจัดท่ายืนสองขานะครับปกติถ้าเกิดยืนยืนท่าที่มันเวอร์วังมากๆเนี่ยยืนยากนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันจะเทไปข้างหลังเยอะ เนี่ยต้องจัดดีๆอ่ะผมเคยจัดได้ทีนึง แต่ท่ามันก็ไม่ไม่สวยอ่ะ ชิ้นนี้หลุดอีกแล้ว เนี่ยยืนยากนิดนึงนะครับลองเอาตัวหุ่นนะครับมายืนรวมกับฐานนะฮะตัวหุ่นเนี่ยจุดไหนที่มันฝัง แอล อี ดี ไว้เนี่ยไฟมันจะขึ้นนะครับอยู่ในวงของที่เป็นจ่ายไฟได้อย่างตรงท่อนแขนตรงนี้นะฮะเห็นไหมว่ามีไฟขึ้นตรงหน้าอกนะครับตรงลูกตาแต่ว่าตรงลูกตาเนี่ยผมพยายามพลิกแล้วนะครับให้มันไฟขึ้นแต่ว่ามันก็ต้องแงะออกมาทั้งหัวนะครับมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงตรงไหนที่มีไฟ แอล อี ดี ขึ้นทุกจุดนะครับสามารถจ่ายไฟได้รอบเลยเนี่ยผมลองให้ดูนะฮะอันนี้คือพอเอาออกมาห่างนะครับไฟจะไม่ขึ้นพอใกล้ระยะจ่ายไฟ นี่นะครับอยู่ในอยู่ในจุดที่มันสามารถจ่ายไฟได้มันจะขึ้นนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มา เนี่ยมาถึงข้างหลังเลยตรงพื้นตรงพื้นนี่ได้ทุกจุดเลย นี่แต่ว่าถ้าเกิดเอาออกนอกวงก็จะไฟก็จะดับนะฮะคือมันสามารถเล่นได้นะครับลูกเล่นมันเนี่ยสามารถเล่นได้จริงนะครับแล้วก็ไฟสวยด้วยนะครับเนี่ยเป็นไฟที่เหลือนะสีเขียวสีแดงเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถเอาตัวหุ่นตัวอื่นที่มันอยู่ในสเกลที่มันสามารถยืนได้มาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับเอ่อตัวหุ่นเนี่ยมันมีเป็นดาบนะครับมีเป็นอาวุธนะครับแต่ว่าขี้เกียจจัดท่าถือนะครับเพราะว่ามือค่อนข้างจะหลวมนิดนึงในส่วนของความแน่นเนี่ยจับอาวุธค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีเป็น part effect นะครับสามารถพลิกแพลง ปรับเป็นยานเป็นอะไรพวกนี้นะครับสามารถมีลูกเล่นให้อีกมากมายนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะตัวฐานเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับตัวฐานนี่ผมชอบมากมากเลยนะครับบอกเลยว่าชอบมากกว่าหุ่นตัวหุ่นเนี่ยอยู่ในระดับมาตรฐานของงานจีนยุคนี้อาจจะไม่ถึงพวก Thunderbolt หรือว่าพวก Nemesis นะครับแต่ว่าก็คือเป็นตัวงานที่อยู่ในระดับมาตรฐานของงานจีนยุคนี้ไม่ขี้เหร่นะครับพลาสติกโอเคนะครับการประกอบไม่เจอปัญหาอะไรเยอะคือเจอนิดหน่อยนะฮะเจอเล็กๆน้อยๆเองนะครับแล้วก็พลาสติกดีนะครับร่องร่องพอมีแต่ไม่ลึกมากอาจจะต้องย้ำลายนะครับของแถมมาจุกๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับลองไปสอบถามที่เพจ pudam ดูนะฮะอาจจะยังมีอยู่นะครับหรือว่าเขาอาจจะยังเปิดพีอยู่นะครับลองไปสอบถามดูครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ